พระพุทธเจ้ากับเทวทัตนี่ก็ เป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมาเป็นหลายภพหลายชาติด้วยกัน แต่ในภพสุดท้ายพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่จองเวร ท่านไม่ตอบโต้ท่านไม่ทำอะไรกับเทวทัต เทวทัตในที่สุดก็เลยยอมรับ ความเมตตาของพระพุทธเจ้า มาขอขมาลาโทษ ก่อนที่จะถูกธรณีสูบไป ความ ขอขมาลาโทษนี้เป็นการแสดงจิตสำนึกว่า ตนเองได้กระทำในสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เลวร้ายและจะไม่ทำอีกต่อไป พระพุทธเจ้าบอกว่าอานิสงส์ของการขอขมาลาโทษของเทวทัตนี้ จะทำให้เทวทัตหลังจากที่ไปรับ ผลกรรมในนรกแล้ว หลังจากออกจากนรกมาแล้วก็จะได้กลับมาเกิด เป็นมนุษย์ใหม่ ได้บวชใหม่และได้บำเพ็ญจนได้ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าต่อไป เพราะจะไม่กลับไปทำสิ่งที่เลวร้ายที่เคยทำอีกต่อไป นี่คือความหมายของการขอขมาลาโทษไม่ได้ต้องการ การให้อภัยจากผู้ที่เราไปขอขมาลาโทษ แต่ต้องการไปแสดงจิตจิตสำนึกของเราให้แก่ผู้ที่เราไปทำให้เขาเสียหายว่าต่อไปนี้หัวเด็ดตีนขาดอย่างไร จะไม่ทำร้ายคุณอีกต่อไป อันนี้คือความหมายของการขอขมาลาโทษ ไม่ใช่ไปขอขมาลาโทษแล้วให้เขายกโทษให้กับเราโทษนี้ไม่มีใครยกโทษให้กับใครได้ ทำบาปแล้วก็ต้องไปนรก ไม่ว่าจะได้รับอภัยโทษหรือไม่ก็ตาม ก็ต้องไปนรก เพราะมันเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรม ที่ไม่มีใครที่จะเข้าไป เกี่ยวข้องหรือไปแปลงได้ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว แต่การขอขมาลาโทษนี้เพื่อเป็นการ ประกาศให้ผู้อื่นได้ทราบถึง จิตสำนึกที่ดีว่าได้กระทำผิดที่ร้ายแรง ที่มีโทษมีภัยกับตนเองและกับผู้อื่น จะไม่ทำอีกต่อไปในอนาคต นี่คือ การขอขมาลาโทษที่แท้จริง ถ้ามีความจริงใจต่อการขอขมาลาโทษก็จะไม่กลับไปทำบาปซ้ำซากอีกต่อไป เหมือนกับพระเทวทัต กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะไม่ไปมีเวรมีกรรมกับใครอีกต่อไป มุ่งไปสู่การหลุดพ้น จากกองทุกข์มุ่งไปสู่การตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ตัวอย่าง ของเรื่องของการ ไม่จองเวรจองกรรมกัน การจองเวรจองกรรมนี้ เป็นโทษกับตนเอง ตนเองจิตใจก็รุ่มร้อนไม่มีความสุข ผู้ที่เราจองเวรจองกรรมก็จะต้องเดือดร้อน เพราะเราจะไปทำร้ายเขาอีก เราต้องไม่ไปจองเวรจองกรรม เพื่อที่จะดับไฟของความโกรธที่เกิดขึ้นในใจของเราให้ดับไป